กุ้งพี่น้องนี่ กุ้งอัน
เกตราศี
เพิ่นไปใส่กุ้งมาพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย
ขวดนม
บักหลายพี่น้อง
ไปเอาเด้อ
กับสนุกเกอร์ มาบ้านยา
เอาพักกันเอาหม้อนะมาข้างแก๊สเด้อ
อยู่ศิลาราชศรีสะเกษครับ
อย่า ข้าวเด้อลูกเอ้ยพี่ตัวหมอดำ
กินนู่นนี่เขาไปไต่มาเมื่อคืนนี่
นี่ลายไปล่างแล้ว
ซื้อน้ำเพิ่นดอกครับนี่
นั่น
บ่หาบ่ได้กิน
นี่มัน
มีแต่ซื้อ
ต้ม
กินนู่น กินนู่นกินนู่นอู้
ใส่น้ำกันหวยซ่ามันกระล่างบ่ออก
หลายครับพี่น้อง
อย่าเห็นของยาย
แมงดาแมงดาครับโอ้อุดมสมบูรณ์ครับบ้านหนองเข่งเนาะ
เนี่ยโว้ยไปละดาบอกแห้งเอาไม่เนี่ย
เพิ่นน่ะ เดี๋ยวเอาไปก้อยครับเอาไปจุให้พี่น้อง
กว่าตำปนแม่น
สู้พี่น้องเบิ่ง
นั่น
กุ้งกุ้งว่ามันก้างกุ้ง
กูเก็บมาให้ จะเตาเอิ้นไปเอาปลาตัวใหญ่อยู่มากูจะไปเบิ่งปลามาไว้
กุ้งกุ้ง มีคนได้ปลาโดอยู่บ่ ฮะคันมีอยู่ได้ปลาโดเอามาคอยเด้อ
ท่านได้ถาม
ปลาโด
นอน กูนอนว่าอันนี้วะ
บ่ได้นอนดอก
เสียน สิ
ว่านอนบ่
ก้อยกับอัน
ได้นอนเบิดคืน
จุพี่น้องสิก้อยกับสิจุ
ย่างอยู่เบิดคืนอยู่จักย่างอีหยังเดี๋ยวก็เปิดไฟเดี๋ยวก็จมเดี๋ยวก็เว้าอยู่หั่นมันก็ว่าเมื่อย
กูไอกูการนี่กูก็ว่าเป็นตาอยู่ได้คันกูนอนลงกูก็ไอ
เถิงเอา
โอ้ทีมงานอ่อนอัวแฮะ
เขาบ่อันนั้นน่ะเขาเบิ่งอันปอดให้อยู่บ่
เบิ่งก็ว่านี่มันแนวมันเป็นกระดูก
ไปอันซื้อเพิ่นมาพี่น้อง40 บาทเดี๋ยวนี้โอ้ย
บ่อันนี้มันก็ว่ามัน แนวหัวใจมันต้องไอแม่
เฮ็ดกินได้3เทื่อเพิ่น40บาท
แม่งไอโพด
คันโรคหัวใจน่ะมันอยากไอเขาเจ้าว่า
เขาจะเอาไปใส่อัน ใส่กุ้ง
หัวใจตก มันพองอะนะมันว่าเฮ็ดให้มัน
ใส่กุ้ง เอ๋อพอเราไปซ้ำนี่ ก้อยกับจุ
แล้วแต่สิเฮ็ดกินแล้ว
ก้อยกับจุ นุกเกอร์ก็จะมันอัวเด้คนหน่อยนี่นายเด้สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้มากินจุกุ้ง
ที่โน่นเอาที่โน่นไปกวด
อืม
อยู่บ้านอยู่ศรีสะเกษ
อืม
เอาตอนนี้ครับออกจักหน่อยก่อนนะ ฮะเพื่อนไก่ทางนี่พี่น้องวุ่นวาย จุกุ้งจุกุ้งผักมี ใบประกอบ
อืม
ผักติ้ว
อืม
ผักกระโดน
ทักเมก
ผักเมกก็มี
เอาคือไปเอาผักคอมา
โอ้ยบักทั่วไหมครับเนี่ยนั่น จุกุ้งพี่น้องเอ้ยพี่น้อง แนวกินหลายๆครับแม่งดาก็มีกินนู่นก็มีโอ้
เอามาเบิ่งตาเอาเงินร้อย
อื ม
ที่แม่ไปกินข้าว
แซ่บ จวดจักบาทครับพี่น้อง
อืม
กำละ10 บาท
จักว่าล่ะ
ต้นที่
ขออนุญาต
อ๋อค่ะ
กำละ10 บาท
ครับก้อยกุ้งมาถือกันเถอะ
บักคอกำมาสิหลายไปหยังขายหัวน่ะได้กำไร
โอ้ยบ่ได้ขายจักเที่ยน้อง
บ่ได้ขาย
นี่
เอาอันนั้นเกี่ยวไป
ผ้าเข่าปนจีนู่นครับ
ว่าเอาหมดไป
ปนจีนู่นปนจีนู่น
มันบ่ปนปลา
ปนจีนู่นปนปลา
พี่น้องผู้ใดเอาคนเก็บ
มาบ้านครับวันนี้ มาบุญพระเวทอยู่บ้านโอ้พี่น้อง ซุ่มเสี่ยวปนจีนู่นครับยายกลมครับ คนจีนุ่นจำเบเบครับมาไงเนี่ย
โอ้ย
คุณ
กูกินได้
กินอ่างพี่น้องคุณเนี่ย
ตาคนเจ้าดอก เรื่องตาคนเจ้านะ
เออ
อย่าเฟิ่ม
<laughs> พูดอ่ะ
เบิ่งก่อน
ปนจีนุ่นใส่แมงดาได้พี่น้องปนจีนุ่นใส่แมงดา
คนที่นู่นใส่แมงดาคำยายอา
เออเอ้ย สุดยอดสุดยอด
แซ่บครับแซ่บครับ
แม่ก็ใส่สุดขาวเหรอท่าน
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บ
จูกุ้งโอ้ดีเขาตาซะเนาะ
อืม
จูกุ้ง
อืม
กุ้ง
กุ้งสดสด
ใส่เกลือใส่บักนาว
อืม
แล้วก็จ้ำแจ่วขึ้นจุกุ้ง
แม่นั่งเขียวเพราะว่า
อืม
อันทางอื่นมีแต่จุเนื้อจุเนื้อผมกินจุกุ้งพี่น้อง
อืม
จุกุ้ง
แต่แซ่บแห้งมาเอาสอนมาสดไหม
สุดยอด
เอาสอนสดไหม
จุกุ้ง
สอนสดไหม คำยังไงไหมเออให้เขาเบิ่ง
จวด
จวดเลย
เฮ้ยไปประกอบ
อืม ผักเมก ผักกระโดน
บ่ต้องไปจูเนื้อเฮาจูกุ้ง
อืม
บ่ต้องคือผู้ใด
อืม
ผู้น่ะ กุ้งสดๆครับไปใส่กุ้งมา
อืม
ไปซื้อเอาดอกครับบ่หาบ่ได้กินดอกแต่ซื้อเอา
<laughs> ถูกต้อง แซ่บแห้งแซ่บแห้ง ใบผักติ้ว
ผักจุ
เออใส่กับก้อยกุ้ง สุดยอด ใบบักกอก
จวดแน่น้อยมื้อนี้ แต่ก็สิไป แห่กันหลอน
อืมบุรเวท
คุณประเวศมาคุณประเวศอยู่บ้านครับศรีสะเกษศิลาราชศรีสะเกษ
อืม
เมื่อบ้านโอ้มวนอยู่ไสกับบ่ทอมวนอยู่บ้านครับพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ จุกุ้งจุกุ้ง
ย้ายไปเลย แซ่บเป็นแซ่บ แซ่บเป็นแซ่บ
น่ากินหลายหลายพี่น้อง
กินนู่นไข่มดแดง
เขาดงมีกินนู่น
อืม
ร่องน้ำมีกุ้งมีหอยมีปลา
อืม
อุดมสมบูรณ์
พวกนี้กินเบียร์จนลืมมันอันพระเวทก็บ่ได้
สุดยอด
พระเวทนอนบ่ทันตื่นในเดือนอยู่เฮียนก็ได้ <laughs> พระเวทนอนบ่ทันตื่นในอยู่เฮียน พระเวทสองพระเวทเด้ ทั้งหลานทั้งลูกสาว <laughs> เออ
บ้านอยู่เลาะทาง
อืม
จักยังเป็นหยังเสียง คนตัว
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ จูกุ้งคำใหญ่ๆ
เออ
เอา
อ่า
มา
ผักบัวก็มีว่าซั่นแหละมีฮอดผักบัวว่าซั่นเลยเคยกินบ่ว่าซั่น
อันนี้ผักบอ
เออผักบัวอืม
ผักบอพี่น้อง
กินน้ำลูกน้องที่เราแพ็ค
บ่เป็นถามเลยว่า เอาผักบออันนี้คือผักบอ
ผักบัว ผักบัวเกิดตาม ลำน้ำแม่น้ำ
เกิดตาม ลำน้ำเสียวเขาเรียกว่าผักบ่อ
อืม อืม
มันอยู่ในบ่อนะครับเพื่อนผักบ่อ บ่แม่นเราเอาผักบ่อเด้ผักบ่อ ผักบ่ออยู่ตามลำน้ำเสียว
ที่อร่อยมากว่าซั่น
เออ
อร่อยที่สุดเลย
สุดยอดครับพี่น้อง
ก้อยปลาก้อยกุ้ง
ก้อยปลากระกุ้งกินได้
แม่นสุดยอดเลยผักมื้อนี้
กับทีมงานเดี๋ยวตะกร้อก็สิมาพระเอกไงว่าท่านมาพี่น้องตะกร้อ
อืม
ตะกร้อนัดกับบ่าวตะกร้อไว้มื้อนี้ว่าสิถ่ายคลิป
ตะกร้อ
ให้พี่น้องเบิ่ง
ตะกร้อ
ตะกร้อเจ็บหนักบ่
เจ็บหนักเลย หอย
ก้อยหอยอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่
โอ้
เอาเพิ่นลงนะ
ก้อยหอยก้อยหอย
ก้อยหอยเด้อ
เนี่ยคือข้าวไป
ก้อยหอยเจขายแมงดา
แม่น
เป็นเจขายแมงดาเด้อนี่ อันว่าแม่นอันแมงดาน้ำพับน้ำบาเด้อแมงดามีปีกบินนี่เลยพี่น้องเออ
แม่ดาชาวบ้านเฮา
โอ้พี่น้องก้อยหอย
ไปลงอะไรสดเด้อว่าไวๆไป
เดี๋ยวอันเดี๋ยวก็พ่อเบิดถ้าเบิ่งเด้อ
โอ้อันเอาออกจากบานเนี่ยบักเอกอากเนี่ยเออโอ้ยเออ ก้อยหอยบัดนี่พี่น้องเอ้ยโอ้
อืม นี่ก้อยหอยอันก้อยอันนั้น
มาบัดนี้ กินกับบ่าวอึงครับ
อืม
บ่าวอึงเตี่ยครับพี่น้อง
อืม
<laughs> บ่าวอึงเตี่ยด้วยนะ
คนในบ้านดกเข่งว่าซั่น
เออ ผู้บ่าวด้วยนี่
เออผู้บ่าว
ผู้บ่าว
มีเมีย
บ่ทันมีเมียเมียบ่อยู่เมียไปหนังงัว
เออ
มื้อนี้เป็นบ่าว
เออ
บ่าวอึง
เออ
ลูกกับบ่อยู่ครับ ลูกบ่มีดอกลูกไปกรุงเทพ
อืมลูกไปเทพเบิด
โอ้ ก้อยบักหอยพี่น้องเอ้ยอุ้ย
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเถอะว่าโอ้
พระอาจารย์นี่ คันผู้ใดได้กินนี่สิฮู้รสชาติเลย
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเดี๋ยวอันทั้งบุญกับกองยาวกำลังเทียบเสียงปึ้งเลิงปึ้งเลิงปึ้งเลิงอยู่พุ่น
อืม
ย้ำอีกนะเออแห่กันร้อนพี่น้อง
เบสว่าซั่นเลย
แห่กันร้อนบัดนี้บุญพเวทเอาบุญพเวทแห่กันร้อน
อืม
ทางนี้ก็มากินน้ำมื้อนี้ก้อยบักหอยบัดนี้มาแล้ว มาสมทบก้อยบักหอย
อืมสุดยอดเลยน้องมิวนี่ชอบก้อยบักหอยเบ้ย
เอ้ย
สุดยอดเลยว่ะ
อื้อหือ
อืมแซ่บมาก
บ้า
มันเป็นจังไดวะ
พักติ๋ว
อาหารอีสานบ้านเฮานี่คือแซ่บแห้งเลย
อืม
อืม
สุดยอดเลย
แม่น
อืม อื้อหือ อ่ะของนิว
ออกป้า
จุกุ้ง
จูกุ้ง
เขาเอิ้นจุกุ้งแถวบ้านเอิ้น
น้องมีกินก้อยบักหอย
เอิ้นจุ
แมน
บ้านเอิ้นจุกุ้งพี่น้อง
แมน
นี่
กุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้
สุดยอดอะไรกุ้งอันบ้านเฮานี่มันตัวหน่อยแซ่บ
อ่ะ ก้อยบักหอย
แมน
พี่น้อง สดข้าวมันไงกันนะ
กินนี่ล่ะกิน ที่มันคืออีตาลเนาะ อีตาลนี่ ก้อยเลี่ยก้อยหยังมันสิกินตลอดเลยเด้ หุ่นใหญ่คือกัน
มาบ้านอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย
เออ
ศรีสะเกษ
กินละล่ะ
ดินดำน้ำซุ่ม
อืม
โอ้สวนกันเฮาเอา นี่บุญไม่งามเหมือนนี่
อันนี้บักบัววะ
เอาใบประกอบลูกนี่อันผักบัว
คุยกับพี่น้องกันที่นี่มันจะกิน
ผักบัวผักบัวว่าซั่นผักบัว
เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นผักบัว
ผักบอก
นี่ถั่วฝักยาวเออบักถั่วบักถั่วโอ้
เนี่ยชัว อยู่กับทีมงานสายจวดพี่น้อง
เออ
ทีมงานสายจวดอ่ะ จูกุ้งข้ามไงก่อน
อืม แซ่บแห้งแซ่บแห้ง สุดยอดเลย
แกงในตู้เย็นมาเนี่ย
อร่อยแบบไม่มีคำบรรยาย
ก้อยหอย
ผักกระโดนผักติ้วเออโอ้ย
แซ่บแบบไม่มีคำบรรยาย
ผักเมฆ ผักกระโดนผักเม็ก
ทุกอย่างมันนี่มาจากธรรมชาติหมดพี่น้อง
ผักกระเดาก็มีผักกระเดาก็มี
เพราะว่าเลยจาก ทัดจากบ้านไปนี่ก็เป็นแม่น้ำเสียวครับ
อืม
แม่น้ำเสียว
อืม ติดแม่น้ำเลย
ติดแม่น้ำเสียว
อืม
อยู่เหนือเขื่อนราศี
อืม
อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
อยากบักหอยก็ได้กินอยากปลาก็ได้กินเลย
อยากยังได้กินอยู่นี่ครับ อยากยังได้กินอยู่นี่
อืม
เป็นอย่าง
อยากกุ้งก็สั่ง
บ่หาก็ได้กินเด้
แม่น
คำว่ามีคำมีเงินซื้อนะ
แม่น
บ่หาก็ได้กินคำมีเงินซื้อ
แม่น
เวิ้งเหลือโยกอ่างเขา
แต่ว่า
บ่ได้เอามา บอกคู่น้องมาอันป้าน่ะแต่พี่อันป้าน่ะเก่งไหม
ปิ้งมากก็ไม่ยกอ่างเขา
เออโอ้ยอันใส่เหี่ยมไหม
โอ้มี สุดเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาบ้านอุดมสมบูรณ์ครับ
เว้ยบอกคู่น้องมาได้มื้อเช้านี่
เขาดงมีกินนู่น
มีแต่อัน อ้ายอันมีแต่อันบักซี่นิ้วไหนติดสิอันซี่เส้นเครื่องนอนมันไปพันซื่อๆดอกมันบ่อัน คำว่าสมมุติว่านั่นน่ะถือนะมันถึง6เส้น7เส้นมัน ปลาเก่งได้หลายเติบอยู่ได ได้ประมาณ4-5โลนี่ครับ
เสียงบักเกอเขากล่องแท้
สนุกเกอร์รวยแห้ง เสียงกลองยาวอยู่นี่ตั้งเทียบเสียงร้องถ่าเดียว สิไป แห่กันหลอนพี่น้อง เฮ้ย คุณ ฟังเสียงของเนี่ยเปิ้งเปิ้งเปิ้ง แซ่บบ้างนิ้ว
แซ่บแซ่บ
สดสอนกันเดียวกันดอกพี่น้องเอ้ยอย่าด่าหมาเด้อ กิน
กินแบบอีสานเฮา แซ่บเป็นตะเปิด
ของย่างกำลังเตรียมเสียงถาแล้ว จังหวะสิแห่กันหลอนพี่น้อง กินข้าวเช้าก่อน ครับนิ้วอ่ะ ฝากช่องเขานะ
ไปที่แหละ ไปที่เลยลูก
ฝากช่องนะ
ฝากช่องเร็ว ฝากนี่แหละนี่
ก็จวดเลยนะพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกซ่าแล้วจวดแล้ว
ถ้าไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืม
บอกแห้งกันที่เรา
ถ้าไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมหาวัยกิน Channal ด้วยค่ะสิได้เป็นกำลังใจให้ช่องมหาวัยกิน Channal ให้คลิปต่อไปจ้าขอบคุณค่ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกับบ่หาบ่ได้กิน Channal
วันนี้พอแปลให้หนู
สวัสดีครับ